สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ วันนี้เรามากันแบบหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก้อยจะมาทำคลิปอวดของให้เพื่อนๆดูกันค่ะ คือช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเราได้ shopping เครื่องสำอางมาหลากหลายตัวนะ แต่ในคลิปนี้นะคะ ก้อยจะเลือกมา 3 ตัว top 3 ที่ก้อยชอบมากที่สุด หลังจากที่เราได้ shopping มาตลอดทั้งเดือนนะ เอาจริงๆเราก็ช็อปกันมาโดยตลอดแหละ แต่ว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่ามันมี item บางอันนะที่เราอยากจะมาพูดถึง อยากจะมาป้ายยาบอกต่อเพื่อนๆนะ เราก็เลยหยิบมา 3 ชิ้นที่เราชอบมากๆ เอามาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันในคลิปนี้นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า my favorite top 3 ของก้อยที่ shopping มาเดือนมีนา มีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกนะคะที่ก้อยหน้าสดมาเนี่ย เพราะว่าก้อยจะมาเหอเจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็น cushion ของ Clarins ค่ะ ตลับสวยมากค่ะ เป็นสีขาวแล้วก็เป็นชมพู metallic ตรงขอบๆแบบนี้นะคะ รวมถึงคำว่า Clarins ตรงนี้ ก็เป็นสีชมพู metallic ด้วยค่ะทุกคน ตลับน่ารักสวยหวานคุณหนูมาก เรื่องของเรื่องคือหลังๆอ่ะก้อยเป็นคนที่ติดพวก cushion ตลับ หรือว่าเป็นรองพื้นตลับคือไม่ชอบให้มือตัวเองเลอะไงคะ เป็นคนที่เวลาแต่งหน้าทีจะต้องเดินเข้าออกห้องน้ำบ่อยมาก เพราะว่าล้างมือบ่อยมากๆเลย ทีนี้พอหลังๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราขี้เกียจล้างมือแล้วนะ เราก็เลยชอบใช้พวก cushion ตลับ เพราะว่าเขามีพับมาให้เวลาที่เราทารองพื้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวพับนะคะ แตะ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 รวมถึงพวกคอนซีลเลอร์ด้วยก็จะใช้พับอันเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ มือของเราจะได้ไม่ต้องเลอะสำหรับเจ้า Clarins Bright Plus Cushion ตัวนี้นะคะ คือรู้สึกว่าเขาจะมี 3 สีนะ ก้อยใช้เบอร์ 102.5 ค่ะ เป็นเบอร์ที่ขาวที่สุดแต่ว่าก็ไม่ขาวจนเกินไปนะคะ ได้เป็นงานผิวแบบธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ได้เน้นเรื่องการปกปิดอะไรมากนะคะ เป็น cushion ที่ให้งานผิวธรรมชาติ ผิวใส ผิวเนียน ผิวแบบสวยอะ่ะ บางทีเราก็ไม่ต้องการการปกปิดอะไรมาก การแต่งหน้าแบบเผยผิวบ้างเนี่ย มันก็ทำให้หน้าของเรามันดูแบบดูดีมากกว่าการปกปิดด้วยรองพื้นหนาๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงอากาศร้อนในช่วงนี้นะ คือ cushion หรือว่ารองพื้นที่เบาสบายกับผิวหน้าเป็นอะไรที่ควรจะมีควรจะติดไว้ใช้ที่บ้านนะคะเรามาทา cushion กันดีกว่า cushion เขาเนื้อฉ่ำมงมากค่ะทุกคน พอทาลงไปแล้วผิวเราดู glow ขึ้นเลย ดูใสขึ้นมาเลยจริงๆนะคะ หน้าของเรามันจะดูกระจ่างใสขึ้นด้วยเห็นไหมนี่ดู bright ขึ้นเลย ทาผิวลงไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันสดชื่นขึ้นอะ ไม่หนักหน้าเลยรู้สึกบางเบาจริงๆ นี่คือฝั่งที่ก้อยทาแล้วอุ้ยผิวสวยเลยจ้ะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือยังไม่ทาเห็นไหมว่าฝั่งนี้ bright ขึ้นสวยเลย แล้ว cushion ตัวนี้เท่าที่ก้อยลองใช้มานะคะ ในระหว่างวันประมาณ 6 ชั่วโมงอะเท่าที่ก้อยจับสังเกตได้อะก็คือหน้ามันจะมีความมันขึ้นเล็กน้อยนะคะ อาจจะช่วงนี้ก้อยผิวแอบแห้งนิดนึงด้วยมั้ง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่หน้ามันมากๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเอาอยู่ไหม อาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก้อยใช้แล้วมันจะมีความมันบริเวณรอบๆจมูกตรงนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าผากนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะหน้ามันยังสวยอยู่เมื่อผ่านไป 6 ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีคราบเค้กให้กวนใจนะจ๊ะ นี่ เราได้ผิวหน้าแบบสวยใสนวลเนียนดู glow เป็นธรรมชาติกันมาแล้วนะจ๊ะ ถามว่านอกจากแพ็กเกจที่สวยเลอค่าหน้ามอบมงกุฎให้แล้วเนี่ยก้อยชอบอะไรถึงติดมาเป็น top three ของก้อยในการ shopping เดือนมีนาได้ ก้อยชอบความฉ่ำมงของเนื้อ cushion เขาแล้วก็ลงบนผิวหน้าแล้ว ผิวมันดู glow สวยแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ความเบาสบายกับผิวหน้าเรามากๆเลยนะคะ คือก้อยรู้สึกว่าอากาศเมืองไทยอ่ะเหมาะกับเนื้อ cushion เนื้อรองพื้นที่ค่อนข้างบางเบา ถามว่า glow ได้ไหมจำเป็นต้อง matte ตลอดไหม คือบางทีก้อยว่าความ glow อ่ะมันเป็นความธรรมชาติอย่างหนึ่งค่ะ การที่เราใช้ cushion หรือรองพื้นแบบเนื้อ matte จนเกินไป มันก็ทำให้หน้าของเรามันดูแบบแข็งเกินไปอ่ะดูปกปิดหนักเกินไป แต่ว่าถ้า cushion หรือรองพื้นตัวนั้นอ่ะมันมีความ glow นิดๆมีความใสมีความธรรมชาติอ่ะคือหน้าของเรา look ของเราวันนั้นอ่ะมันก็จะดูเป็นธรรมชาติดูน่ามองมากกว่า ส่วนตัวของก้อยก็คิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย cushion ตัวนี้ก็เลยโดนใจก้อยนะคะ แล้วมันก็ทำให้ผิวหน้ามันดู bright ขึ้นด้วย ทีนี้เดี๋ยวก้อยขอไปเติมแป้งฝุ่นก่อนนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากให้ผิวหน้าแบบว่ากริบๆเลยนะ ก็ใช้แป้งฝุ่นกับตัวพัฟนะคะ โปะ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 หน้ามันก็จะแน่นขึ้น แต่ว่าถ้าใครต้องการงานผิวที่ยัง glow อยู่แบบเนี้ยเราใช้แปรงในการปัดแป้งฝุ่นนะคะ มาปัดปัดสะบัดสะบัดทั่วหน้าเอาแบบนั้นก็จะได้ความบางเบากว่าการใช้พัฟนะ เราจะได้รักษาความ glow ของเจ้า cushion Clarins ตัวนี้เอาไว้อยู่เนาะมาแล้วนะคะนี่ก้อยไปปัดแป้งฝุ่นมาโดยใช้แปรงนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันยังคงมีความ glow glow ของเนื้อ cushion อยู่ด้านในนะ ผิวก็ดูสวยดูใสดูเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย ชิ้นต่อไปดีกว่าอันนี้เป็นอะไรที่เราแบบว่ากรี๊ดกราดมากแล้วเป็นชิ้นที่มีคนทักว่าก้อยใช้ของอะไร เดี๋ยวจะไปซื้อตาม เฮ้ย มีคนซื้อตามเราเราก็มีความดีใจกันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ LILYBYRED นะคะ เป็น glitter ที่เราชอบมากๆนะคะ glitterzone สี Peach Pink Fog นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อ shimmer ละเอียดละเอียดที่แอบมี glitter อยู่ด้านในเม็ดเล็กๆนะคะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันอยู่ และอันนี้ก็คือก้อยไปซื้อมาที่ร้าน Multi Shop ค่ะ ซึ่งราคาตอนนั้นเป็นราคาที่กำลังลดอยู่ คือถูกถูกมาก ถูกอย่างกับว่าก้อยอะบินไปซื้อเองที่เกาหลีโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องฝากคนหิ้วหรือว่าไปซื้อ pre-order ใดๆด้วย ซื้อใน Multi ถูกมาก ถูกมากจริงๆ เครื่องสำอางหลายอย่างเลยที่เป็นของเกาหลีที่ก้อยซื้อใน Multi อ่ะคือถูกมาก ก้อยเองอ่ะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นวาววาว shimmer glitter โดยเฉพาะอะไรที่ glitter หนักมากๆเนี่ยคือชอบมากสำหรับรุ่นนี้นะคะมันจะมี4สีด้วยกัน แต่ว่าก้อยเลือกเบอร์ 02 มานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสีแบบพีชพีชเป็นส้มๆ อมชมพูนะคะ ถ้าดูดีๆเนี่ยด้านในของเขาเขาก็จะมีเหมือนเป็น glitter สีชมพูม่วงนะคะ ละเอียดละเอียดผสมอยู่แต่ว่าเนื้อ shimmer เขาจะออกสีส้มๆพีชพีชเนาะซึ่งทาออกมาแล้วมันสวยมากค่ะทุกคน คือใช้เดี่ยวๆทาก็สวยนะคะ หรือว่าเราทาอายแชโดว์เนื้อ matte ตัวอื่นๆ แล้วเอาอันนี้มาทา top ตรงกึ่งตากึ่งกลางตาเนี่ย คือมันสวยมาก สวยจนเนี่ยอยากจะไปซื้อสีอื่นเพิ่มเลยนะ ซึ่งสีนี้เป็นสีที่ใช้ง่ายใช้ในชีวิตประจำวันได้ใน everyday look ได้ ซึ่งก้อยบางทีขี้เกียจแต่งหน้า วันไหนที่แบบรีบๆมากอะ่ะ เราก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ทาเดี่ยวๆไปเลย ถ้าทาสีเดียวเดี่ยวๆเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าทาเยอะเกินไปนะคะ คือทาแล้วก็เกลี่ยๆเขาให้มันบางๆ แต่ว่าใครที่ทาเนื้อ matte เสร็จแล้วจะมา top ด้วยตัวนี้เนี่ยก็คือแนะนำว่าให้ทาแบบโป๊ะๆปังๆกันไปเลยนะคะ เอาแบบแน่นๆ นี่ให้ดูฝั่งที่ก้อยทานะ กับฝั่งที่เราไม่ได้ทา คือมันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังได้ความธรรมชาติอยู่ ถ้าถามว่าทำไมมันถึงติด top 3 ของก้อยนะคะ ชอบมากเป็นคนหลงใหลเนื้อ glitter แบบนี้อยู่แล้วนะ แล้วมันเป็น glitter ที่เราตามหา เพราะว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ มันไม่น้อยและไม่มากจนเกินไปค่ะทุกคน มันสวยมากด้วยนะคะสำหรับ glitter อันนี้นะคะ เนื้อละเอียดแล้วสีสวยมากเหลืออีก 3 สีที่เรายังไม่มี เราสั่งออนไลน์เอาเลยดีป่ะตาเอ๋กลับมาพร้อมกับการแต่งหน้าที่เกือบจะครบทั้งหน้าแล้วนะคะ เราขาดแค่ลิปสติกซึ่งเป็น item ชิ้นสุดท้ายที่ติด top 3 ของก้อยนั่นเองนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นของ jung saem mool ค่ะ ซึ่งก้อยอ่ะเป็นคนที่ชอบแบรนด์ jung saem mool มากๆอยู่แล้ว เวลาที่เราไปเที่ยวเกาหลีทีไรหนึ่งใน wish list ของสถานที่ที่ก้อยจะต้องไปให้ได้นั่นก็คือร้านเครื่องสำอางของ jung saem mool เขาแล้วก็พยายามขนเครื่องสำอางกลับมาเท่าที่กระเป๋าเงินเราจะรับไหวนะคะ สิ่งที่ก้อยชอบแล้วก็ติด top three นะคะ นั่นก็คือลิปสติกรุ่นใหม่ของเขาค่ะ คือเราอ่ะชอบเครื่องสำอางของ jung saem mool นะ แต่ว่าเราก็แปลกใจเหมือนกันที่ทำไมเราถึงไม่มีลิปสติกของป้าจองเขาเลยสักชิ้นเดียวนะคะ ทีนี้มันออกคอลเลกชันมาใหม่ค่ะ jung saem mool lip pression shine ซึ่งจริงๆแล้วก้อยเป็นคนที่ชอบแพ็กเกจลิปสติกของเขามากเลยนะ คือแพ็กเกจเขาจะเป็นสีแดงด้านแบบนี้สวยมากๆเลย ส่วนด้านบนนะก็จะเขียนว่า jung saem mool เอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีที่กดตรงนี้มาให้นะคะ ซึ่งพอเรากดปุ๊บเนี่ยลิปของเขาอ่ะก็จะเด้งออกมาแบบนี้หุยเลอค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ดึงปลอกออกแล้วก็หมุนลิปสติกขึ้นมา แล้วก็อยากให้ดูลักษณะของหัวลิปสติกเขานิดนึงนะคะ เป็นมุมตัดที่แปลกไม่เหมือนกับลิปสติกที่เป็นมุมตัดของยี่ห้ออื่นๆ และลิปสติกตัวนี้นะคะ ที่ก้อยชอบเพราะว่ามันเป็นเนื้อ shine คือมันยังมีความเป็นครีมที่ไม่หนักปาก ปกติเนื้อครีมอ่ะมันจะค่อนข้างแบบหนึบหนึบปากนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าเนื้อครีมอันเนี้ยบางเบาแล้วก็แบบเบาสบายปากมากๆ เราไม่รู้ว่าเขาทำ texture แบบนี้ได้ยังไงนะคะ ทั้งที่มันเป็นเนื้อครีมอ่ะ และสีที่ก้อยเลือกมานะคะ อันนี้จะเป็นสี nude petel นะคะ เป็นสีนูดอมชมพูนิดนึงนะคะ ก้อยว่าสำหรับสีนี้เนี่ยมันเหมาะกับทุกๆ สีผิวแล้วก็ทุกๆบุคลิก เรียกว่าเป็นสีกันตายก็ได้นะ สีเนี้ยรอดทุกสีรอดทุกลุคค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ก้อยนะ ชอบเจ้าลิปสติกอันนี้ซะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเรามาทาให้ดูกันเลย สีสวยมากค่ะ และนี่ก็เป็นลุคที่ก้อยแต่งหน้าในวันนี้นะคะ โดยใช้ของที่ก้อยซื้อแล้วชอบมากๆในเดือนมีนา 3 ชิ้นนี้ด้วยกันนะคะ ส่วนชิ้นอื่นๆที่ก้อยใช้บนใบหน้า ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ แต่บางชิ้นเราก็ไม่ได้ช็อปในเดือนมีนาไง แล้วก็ช็อปในเดือนอื่นๆ เหนื่อยมากเลย พูดเยอะจัง พูดเหมือนสมองไม่ทันได้คิดแล้วพูดไปเลยอะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า อยากให้ทำคลิปอะไรก็เหมือนเดิมเลย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ มาทักทายก้อยได้ตลอดเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายจ้า